ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใคร
ผู้เพิ่นไปโคกไปป่าก็บ่ได้เอามาให้
ทำไมคะ
เอามาบ่ครบ
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมล่ะคะคุณยาย
เอาเท่าที่เอามากันแล้วกัน
โอ้จ้า
ถ้างั้นคุณหมอเรียกชื่อใครนะคะ ลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพแล้วก็อุจจาระมาส่งด้วย คนแรกนะคะ ยายมอดโคราชซิ่งค่ะ
เอามาถึงคิวกูเร็วใช่ล่ะ
มึงอะคนแรก
คนแรกบ้านมึงตีกูคนที่หนึ่งต้นนี่
อันเดียวกันนั่นละ
เหมือนกันค่ะคุณยาย
อ๋อถึงแล้ว
ค่ะอุจจาระมาส่งค่ะคุณยาย
เอามาค่ะหมอ แต่ฉันไม่ได้ใช้ตลับมาหมอจะว่าไหมคะ
อ๋อขอให้เป็นอุจจาระก็ตรวจได้ค่ะคุณยาย
โอ้ยายโหลงอกไปที
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ
เจอ
หมอ
ใหม่ๆเลยแล้วเนี่ย
เอาไม่เอี่ยมอ่องเลยน่ะ
กินมันยังบ่ล่ะ
ว่าจะขี่มันก็คือขี่อยู่ว่ายังคำเนี่ย ยังแน่นอยู่เด้นี่
ยาย
จ้า
มาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากโคราชจ้ะ
โอ้มาจากโคราช
อ่ะ
ใส่
รักษาดีๆเด้อคุณหมอ
เดี๋ยวยายมอดค่ะลุกขึ้นมาตรวจสุขภาพได้เลยค่ะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวคุณยายนั่งเลยนะ
จ้า
มาถึงแล้วก็นั่งเลย
ค่ะ ตรวจสุขภาพเท้าแล้วก็ยังตรวจอยู่เนาะ อ่ะ
ยาย
ฮะ
หมอบอกให้นั่ง
เอากระหูแตกนี่เจ้านี่
ไม่ยัง
หมอเขาบอกยังไงเมื่อกี้
นั่งเลย
เออฉันนั่งถูกแล้ว
เขาก็เป็นแบบช่าง
โอ้ย
ตรวจ
อีผากเตะตับมึงเอ้ย
บาดมึงคือปล่อยกูขักใส่อีตาปีนนี่
บ่ปล่อยจังไหนหมอบอกให้นั่งเลยเป็นหยังก็เฮ็ดดากยอนๆจังสาร
ก็แล้วมึงพากันมีหูกันบ่เดี๋ยวนี้
ป้าโทรมาว่าแม่นหยังสันนี่
หู
มาแล้ว
หมอเขาบอกไง
นั่งเลยค่ะ
แล้วมึงจะมาเถียงกูเฮ็ดหยังเงิน
ยังจังได
ห่วยกูนั่งเลยนะมันถูกแล้ว
เอา
นี่กูก็บ่นั่งอุดรน่ะ
โอ้ย
คุณยายตามใจแล้วกันค่ะนั่งเลยแล้วกันนะ
โอ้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 เดี๋ยวหมอเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอายายเป็นอะไร
โอ้เจ็บ
คุณยายเป็นผู้หญิงจะมีได้ยังไงเนี่ย
เอาไม่มีจะยังไงแต่กระเทยมันยังมีเนาะ
โอ้ยแกนอัดข้อมันตายในกะไข่อีลวง นี่เราอีไปรับสินหามันเวก่อนหมูนั่น
คือว่าจังซั่น
ไปปานาจิปาตาเวพนังว่าผู้เดียว
แต่ละบ้านก็บ่คือกัน
มันลวงก็ยังเกิน
เออ
มึง
เดี๋ยว
เอาคุณหมอตรวจนะครับ
ให้คุณหมอตรวจหน่อยแล้วกันนะคะ
อ่ะอาจจะบายนมติล่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอตรวจค่ะ
อ๋อค่ะ
ยายมอดคะ
จ๋า
ยายมอดนี่เคยเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเคยผ่าตัดไหมคะ
อ๋อเคยค่ะ เขาโรงพยาบาลไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ผ่าตัดนี่ฉันสงสัยค่ะหมอค่ะ
สงสัยว่ายังไงคะ
ไม่รู้ใครมาผ่าไว้ตอนไหนค่ะ
อ้าว
คือผ่าแล้วมันก็ไม่เย็บคืนให้อีฉัน
ตรงไหนคะคุณยาย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
แผลใหญ่ไหม
คืบหนึ่ง
แผลปืบ
แม่นบ่หูจักหยัง
หมอไม่เย็บเลย
ปากแผลไก่จะเปื่อยนั่นล่ะ
นั่นบ่หูจักหยังอีเดียวอีปั่นจันทุบมึงเอ้ย
ว่าหยังก็ว่าหัน
ปั่นจันทุบมัน
ไปว่าจังได
ปั่นจัน
บ่เคยเห็นเขาตอกเสาเข็มที่บึ้มบึ้มอยู่ มุนเอเล่อยู่หัน้
โอ ย
จังไหนจักว่าหมอเขาบ่หยิบมึงตาบ่มื่นแต่เขายังถิ่มไล่ล้ำไปเพาะไปทั้งหัวมัน
มันลายหลำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพาะอยู่ทั้งแผลนั่นน่ะ
โอ้ยอีปอบมึงมันเป็นลายหลำ
ไม่หยังอ่ะ
อันนี้มันเซ็นไหมกู
น่ะ
เอามันคือบลาไล่
เอาไหมถาวรเนาะ
โอ้โหคุณยายก็แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บใช่ไหม
ก็มีเจ็บบ้างอะค่ะคุณหมอขาเวลาที่คุณตาเขา
อืม
โอ้ยคุณยายก็มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
จ้า
แสดงว่าอักเสบนิดหน่อยเองเนาะ
นิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันไปรับยาช่อง7ค่ะ
จ้า เอาอุดรหลดหมดอย่าง
เจ้าสิไปไสอยู่เนี่ย
เอาที่ไปกรุงเทพเนี่ย
ไปยังกรุงเทพ
หมอเขาบอกไปรับยาช่อง 7
ช่องรับยาช่องที่7ของโรงพยาบาลค่ะคุณยาย
อืม
ตี
ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไปก็แล้วกัน
อ๋อ ไม่ได้นั่งเลยเนาะ
อืม
ไม่ต้องนั่งเลย
ไม่
อ๋อนั่ง
นั่งพื้นเนี่ยค่ะ
ถ้านั่งเลยกูอย่างกูทวนไปดู
นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวคุณหมอพาไป
จ้า
เชิญนั่งตรงนี้
ต่อไปนะคะตามคิวเอายาย
ฮะ
เอาค่อยๆนั่งสิ
เอาทำไมคะหมอ
เดี๋ยวแผลปลี ต่อไปค่ะ
หมอ
คุณยายมาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
เดี๋ยว ซื้อหยังก่อ
มาริโอเมาแล้วเหรอค่ะ
เมาแล้วเหรอ
มาริโอ
มาริโอเมาแล้วเหลือคือหวัง
มึงมีปัญหาอีหยัง
นั่น
กูซื้อมาริโอ
จักเหลว กูว่ากูหูแต่ขนมโอริโอแล้ว
โอ้ย
เว้ยแต่สมัยจตุคามดังๆนั่นน่ะ
ถ้า
เนี่ย
กูเอาอันขนมโอริโอนี่นะเขามาล่อขายให้กู เอ้าจตุคามอีหยังว่าฉัน
เออ
หมดมาคือจ๋อสนอก เปิดขึ้นจังไดเป็นขนมโอริโอ
โอ้
ว่ากูลงไปอีตาทำ
นั่ง
เฮ้ยอีมา
คือค้อนกูได้บานนี่
ริโอ
ไม่ยังบาด
อีหยัง
กูยืมลมมึงดึก
จะไปทำไม
กูจะมาย้อนหูกูอ่ะ
อะไรย้อนหู
ร่มเข้าไปกันแดด
<laughs>
เออ
ลม
คุณยายเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เดี๋ยวค่ะยายเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
อ้าว
มันไม่ถนัด
บาสมึงคือเสียงใหญ่แต่อีปอบนี่
มัน
กูแล้วสุด
คน
อุ้ยท่านสมัยเนาะสุด
ให้นั่งนี่บอกค่ะ
ค่ะค่ะค่ะคุณยาย
เสียใจค่ะฉันเป็นไฮโซฉันบนนั่งทับเก้าอี้ร้อยดากผู้ใด
โอ้ย
เกิดขี้กากติดดากข่อยชิบะจังใดเดี๋ยวเอาเก้าอี้เสริมก่อนค่ะ
ไม่ ไปใส่ละบาท
โบมันพอมีเก้าอี้เสริม
โอ้ยมีเก้าอี้ซ่อน
เออมันมีส่วนจั่วมาก
บอก
ตัวมันโอ้
เออครับ
ย
ปาดเก้าอี้ลอยฟ้า
นั่นกูกำลังสีบาบาลัดกูซ้ำ
เอาจักแล้วมันไปตามนิสัยของกู
เอาละสินั่งบัดนี้
ตี
โอ้คุณยาย
นะ โอ้ย อีปอบกินซีนมึงเอ้ย
ปาดอีนางนี่เพิ่นท่วงไงแต่ว่าสัน
โอ้ย
เห็นว่าสันพูดหน่อยๆมาเป็นของเล่นเด้อค่ะ
อืม
อย่าว่ามึงว่าท่านเห็นของกูสิหรอ โอ้ย ลืมโตเจ้าของเป็นผู้หญิง
เออ
รับแต่โทรศัพท์ อยู่หน้าเวทียังรับโทรศัพท์กับเมียอยู่
โอ้ย เฮ้ย ที่กูโทรมา
ไม่กิ๊กมึงเกิก
ก็สิแล้วไปพะนาพะนา
โอ้ กูฮู้อยู่ว่ากิ๊กมึงชื่อหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
น้องมากระเบา
น้องกระเบา
คุณยายมาริโอคะ อุจจาระมาส่งค่ะ
ยายบ่มีดอกค่ะ อุจจาระหั่นน่ะ
ทำไม
อ้าว ไม่มีอุจจาระแล้วคุณหมอจะตรวจยังไง
อ้าว ของมันขี้บ่ออก จะเอามาจังใด ว่าสร้างเป็นได้บาด
เอาอีนี่ไปขี้มักมันบัดนี้
โอ้ย ขี้กูออกทุกสิ้นเดือน
ค่อยเอามาส่งทีหลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอมาตรวจหน่อยนะคะ
ตรวจค่ะ ตรวจ
ให้ตรวจหน่อยนะ คุณยายนะ
เชิญตามบายค่ะ สมาตรวจนมกูแทนอบาด
เป็นยังไงคะ หัวใจเต้นเลย หัวใจเต้นเร็วเหรอ เดี๋ยวตรวจวัดความดันหน่อยแล้วกัน
หัวใจเต้นเร็ว
อย่างอีก
โอ้ย
เอาหยังเอาเนี่ย
ตายตีน
ฮ้อน
เดี๋ยว ขอวัดความดันแป๊บนึงค่ะ
วัดความดัน
เป็นไงคะ
ทำไมนั่นได้ตรวจนี่กูย่านกูเมื่อบ้านก่อน
โอ้ คุณยายคะ ความดันสูงมากเลยนะเนี่ย อาจจะช็อกได้นะ
ความดันสูงอาจสิช็อกได้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เป็นจังใดเนาะบาดนี้ โอ้ย
เอา
ไม่ใช่ละบาด
เอา มันหยัง
ลงไปทำไม
อ้าว หากว่าเป็นความดันสูงอาจสิช็อกได้ เลยลงมามองต่ำ ความดันกูจังสิได้ต่ำ อีหยังเนาะ อีนายอันนี้บาดนี้
โอ้ จะมาได้ครูไว้เนาะ
เอาละ ผัวเจ้าสิให้ข่อย
คุณยายมาริโอคะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นมารับยานะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมารับยาเดี๋ยวหมอจัดยาให้
นั่นๆๆถอดกางเกงใส่เลยบาดนี่
ขึ้นทางใดละบาด
นั่น
เอ้ย หามาขึ้นกับพ่อ
เล่นรัวสู
ตายบ่บาดนี้พ่อ โอ้ย ลูกจิตบาด
ต่อไปค่ะ ต่อไป ตามคิวนะคะ ตาโปกโคกสหกรณ์ค่ะ ตาโปกไม่มาเหรอคะวันนี้
มาอยู่
ตาโปกเอาอุจจาระมาส่งด้วยนะคะ
ครับ มาแล้วครับ
อ้าว จังใด
เอาอุจจาระมาส่งค่ะ
ใช่
เอาถุงหยังล่ะหั่น
หมอเขาให้เอาอุจจาระมาตรวจ มึงเอาข้าวต้มมาหยังล่ะอีโปก
พี่นี่กูเป็นผู้ชาย
โอ้ บักโปก ใส่บ่กู จังใดจังเอาข้าวต้มมาตั๋วหมอ ขี้บ่ออก มึงก็บ่บอกเขา ขี้
ขี้
อ้าว โอ๊ย โอ๊ย อีเจิน มึงจะได้เจ้าไปกินขี้
กูไม่ได้กินกูซิมบังกูช่วย
โอ้ย
สิมามันจะได้ติดปากพ่อรออยู่น่ะ
อีปอบเอ้ยมันไม่ใช่แนวซีมได้ขี่นั่น
อันพ่อใหญ่โปกก็จะเป็นบ้าจังไหนเขาให้ใส่ตลับใส่ตลับจังไหนจึงใส่ถุงพลาสติกมา
ตลับมันบ่มีก็เลยใส่ถุงพลาสติก
โอ้
โอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะเจ้าหัน
คุมตลาดแจม
คุมตลาดแจมมานั่ง
เอาอุจจาระมาส่งค่ะ
โอ้ย
โอ้ยขี้ปากกันนี่จางเว้ยน้ำปลาเนี่ยเด้อที่หลัง
กูขี่หลายมือแล้ว
ค่ะตะโปกคะ
จ้า
ตะโปกเป็นอะไรมาคะวันนี้
ฮะ
เป็นอะไรมาคะ
เป็นหนี้ธกสครับ
โอ้ยปอบมึงเอ้ยแต่กูเป็นหนี้เงินล้านกูก็ยังบ่ปาก
ที่คุณหมอถามเนี่ยหมายถึงว่าคุณตานี่มีอาการเจ็บป่วยอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเป็นครับ
เป็นอะไรคะ
เจ็บตรงนี้ครับ
อ๋อเจ็บท้องเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วเจ็บตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
ขาตรงขา
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วตรงไหนล่ะคุณตา
ตรงนี้ครับ
บอกหมอเขาไปเลย เจ็บตรงไหนหมอเขาจะได้วิจัยโรคถูกปอบเมือง
ค่ะ เจ็บตรงไหนคะ
ตรงนี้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 ครับ
โอ้ยแต่ดีไปหาปีหนามันก็บ่รู้เรื่องดอกสิมาเจ็บตรงไหนแล้วก็เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงไหนอยู่หั่นบอกเขาไปรถเจ็บอีหยังเจ็บหยังปวดหยังหั่น
บอกคุณหมอมาเลยค่ะ เจ็บตรงไหนคะคุณตา
ก็ยังว่าเจ็บ
นั่นแหละก็แล้ว
นั่นละมองแม่นมัน
ก็แค่บอกว่าเจ็บคุณหมอจับดูสิ
ว้าย
คุณตา
หมอ
เอา
นานนานสังเกตอยู่นี่หมอก็พ่อหมอนี่กูว่าอยู่
อืม
โอ้โหอยากตรวจมากใช่ไหม
ก็คุณตาเขาเจ็บไง
โอ้มากไรเนาะเดี๋ยวก่อนหมอชิวกูบ่ตรวจแล้วนะกูคือตาวะ
ไอ้กูฝากไปน้ำจะใครเนี่ยนะ
ฝากมาหยังเอาเนี่ย
ฝากให้หมอตรวจเบิ่งนี่นะ
เฮ้ยมึง
อีดันมึงจะมาฝากอะไรเขาบอกหรอก
อีฝ่ายกูฝากเซ็นไหมกูด้วยไปนะ
คันมัดกันไปตรวจเนาะก็จะเป็นอุ้มลุ่มเนาะเขาสิบอกว่าเขามาจากอำเภอสุมพวง
เอาไปกันใหญ่แล้วค่ะคุณยายเอาไม่จับก็ได้ค่ะ
ครับ
เจ็บนิดหน่อยเองเนาะเดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกันเนาะคะไปรับยาช่อง3นะ
ครับ ช่องสาม
ช่อง3
ไปช่องสามบ่
ค่ะ
ช่องสาม
ความคือทอดหาสอนยุทธนะเด้อ
ช่องรับยาคุณยาย
ไม่รู้อะไรเลย
ต่อไปค่ะเอาตามคิวเหรอเนี่ย ยายฝ้ายแสนสวยค่ะ
ไปแม่อีนี่ฮอดชิวบ้างเดา
มันสวยตรงไหนผู้อีปอบนี่ก็ได้
สวยแล้วมึงก็ยอมรับกูแน่
เดี๋ยวคุณยายนั่งเลยนะคะ
อยากนั่ง
ทำไมไม่นั่งล่ะคุณยาย
คุณหมอก็ลืมไว้แท้
ลืมอะไร
บอกว่าหันแต่
พูดว่าอะไรอ่ะ
มาตรวจนะ
ก็ตรวจต้องนั่งไงคะ
ตั้งแต่บอกคุณหมอนั่นน่ะ ตามแผนตามแผน
มาเอาของกูไปรับเลย
เออของกูก็อยู่ในน้ำด้วยนะ
เฮ้ยล่ะเอ้ยมึงจะได้ตรวจนะวัน
อุ้ย
ห่วย
หมอ ก็ช่วงแห้งไปนะ ไม่ไงมันมาขัดความสุขกันแต่
เอาเส้นไหมกูคืนมาซะ
ยายฝ้ายเนี่ยขี้เล่นจริงๆนะเนี่ย
ไม่ขี้เล่นนะคะ เล่นหัวขี้คนแล้ว
เล่นใครตัวกูแห้งยำบุญตัว
ไปเดียวกันฉัน
ค่ะ ยายฝ้ายคะเดี๋ยวอุจจาระมาส่งเลยนะคะ
ยัง
เอาไว้กับเพื่อนเลยค่ะเนี่ย
โอ้ใส่ตลับง่ำแท้
โอ้ย คนพิเศษ
คนพิเศษ
คนมันนองนะคนในเมียงค่ะ
โอ้ยายอยู่ในเมือง อยู่คุมไหนครับ
บ้านเหล่าบ้านเดือนะฮะ
บ้านเราบ้านเดือ
เทศบาล3ลงไปนี่เลย
โอ้เทศบาล3ดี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 ยาย
โอ้ย
เป็นยังอยู่เนี่ย
จะเป็นนั่นได้ตรวจนั่งเอาเบิดแล้วล่ะ นั่นกูได้เศร้าป่วยเศร้าไข่แล้วหรอก
มึงเอ้ยเว่าหยังมึงก็ให้เกียรติกูแน่
เอากูเป็นตั้งหากแม่งจะมา
อีฉันนี่บ่แม่นคนบ้านนอกเด้
เป็นคนใส่
คนราชการเด้เนี่ย
คนราชการแบบได้อยู่เนี่ย
นี่ผัวเป็นตำรวจมันต้องบอก
โอ้เป็นเมียตำรวจ
จ้า
ดีตัวนี่เมียเป็นเมียตำรวจเนาะ ดีตัว
สิป๋าละ
สิป๋าให้หยัง
ป๋าตัว
ให้หยัง
เงินเบิดยามใดเอาแตะปืนไปจำยามมื้อแลงบ่เฮ็ดหยังเลยตะปีตอง ปวดประสาท
เว้าเพื่อนเพิ่นดีๆจังน้อยเพิ่นสิไปไถ่ปืนมายิงปากมึงอ่ะ ไปหาเว้าเพื่อนผัว
จริง
เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจหน่อยนะคะ คุณยาย
จ้า
อ่ะ
นักเดียว
พอแค่นี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ยายฝ้ายคะายฝ้ายนี่เคยมีอาการแพ้ยาไหมคะ
จ้าย แพ้ยาไหม
ค่ะ
พี่
แพ้ยาอะไรคะ
กินไม่ได้เลยนะยาเนี่ย
กินไม่ได้สักชนิดเลยเหรอ
เอ๊ะลืมไป
ลืมว่า
มียาชนิดหนึ่ง
เป็นไร
กินแล้วนะ ไม่แพ้เลย
กินไม่
กินแล้วไม่แพ้
ถ้ากินเป็นกำก็ไม่แพ้ค่ะ
โอ้คุณยายกินเป็นกำไม่แพ้เนี่ยนะ
จ้า
ยาอะไรคะ
ยาแก้แพ้ไงคะ กินแล้วมันเลยไม่แพ้มันเลยชนะ <laughs> โอ้กูปัญญาอ่อนขนาดเลยวะ
ลูกชายกูจะไปตีมวยมืออื่นมือฮื้อกูเสียวยาแก้แพ้นี่แหละให้มันกิน
กินให้หยังล่ะ
กินแล้วมันชนะตัวมันบ่แพ้
โอ้
มันมีแต่ศิลาข้ามุมแต่เนี่ย
บอก
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดยาให้ก็แล้วกัน
เออ
จ้ะ
แล้วยายฝ้ายนี่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะ เป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆแล้วมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคบ่พื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากขึ้นยังเนี่ยต้อง
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เดี๋ยวให้หยังเนาะบัดเนี่ย
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
โอ้ยหน้าตาดีๆ สวยๆ งามๆ เปลี่ยนไปเบิดตัวโรคเว้าพื้นคนนั่น
อืม
เป็นแบบไหน
มันเป็นยังไงอาการ
อีอันนี้มันลูกขอเงินไปโรงเรียนหาเจ้าได้20 บาทมันน่ะเออบัตรชื่อเลขว่าสันเขาบ่ต่อเขาจักเด็ก มันยังบ่ออกมาเลยเว้ยนั่งหน้าจืดเจเลย โอ้ยจะเป็นกูได้ว่าพื้นเขาเลยจะเป็นกูสบายใจ
โอ้ยอีนี่แม้ขนาดกูเป็นกูยังบ่คือซ้ำมึงซ้ำขนาดมาสาธิต
เออเออเออเข้าท่า
ขนาดเนาะ
อ่ะ เป็นโรคนี้ลำบากไหมล่ะคุณยาย
ลำบากจัง
ลำบากก็หยุดเนาะ
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วเนาะ เออ งั้นเดี๋ยวไปรอรับยาเลยก็แล้วกัน
ขี้เกียจเป็นโรค
ค่ะ
รับที่ไหนคะ
อ่ะ เดี๋ยวไปนั่งก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคุณหมอพาไป
อืม
ค่ะ นั่งก่อนนะ
มาถึงแล้วนั่งก่อน
ลุกขึ้น
อ้าว
ลุกขึ้น
มันอะไรของมึงอีกอีหนี
ก็นั่งลงเลยสิคะ
คนอื่นเข้ามาเขาก็บ่ยาก มึงให้กูลุกให้ยัง
กูจะนั่งก่อน
โอ้ยกูมาเสียเปรียบเมียตำรวจคักแท้เนอกบ้าน
ขอบคุณที่ความร่วมมือ
นั่น
ต่อไป
กูว่าแล้วบ่ละกูว่าแล้ว
ทำไมล่ะยาย
แผลกูอ้าหมดเลย
ไปนั่งทางอย่างนั้นมันก็อ้าดิ
โอ้ย เย็บไหมให้ในเด้อหมอ
อ่ะ เดี๋ยวคุณหมอเย็บให้ใหม่ก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
ต่อไปค่ะ